ลอร่า พนักงานสาวผู้โชคร้าย เธอกำลังเสียใจกับการฆ่าตัวตายของโฮเวิร์ด อดีตเจ้านายเก่าของเธอ และในค่ำคืนวันนั้น ขณะที่เธอกำลังไปขึ้นเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม คนร้ายสองคนก็พุ่งเข้ามาจับตัวเธอ แต่เรื่องราวมันกลับตาลปัตร เมื่อคนร้ายสองคนนี้กลับกลายเป็นเหยื่อซะเอง คอยนั่งยาวเด้อ อ๋อสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์กันต่อในเรื่อง The X-Files ตอนที่ หก ครับ ตอนที่ชื่อว่าจิตมรณะ โอ้โห สำหรับเรื่อง The X-Files นะครับ เราจะคุ้นเคยกับเรื่องราวมนุษย์ต่างดาวนี่ซะเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ผมขอบอกได้เลยว่าตอนนี้มันแหวกแนวเรื่อง The X-Files มาก เอ้า ไม่ต้องเสียเวลา ไปชมไปฟังกันโลด ที่ห้องชันสูตรศพแห่งหนึ่ง โมเดอร์และสกาลี่ได้ถูกเชิญตัวให้มาดูศพชายสองคนที่ตายอย่างปริศนาครับ ชายที่ตายเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับ ศพสองศพนี้มีความประหลาดก็คือ มีอาการกระตุกบ่อยๆ ร่างกายนี่ก็ยังอุ่นอยู่นะครับ ทั้งที่ศพเนี่ยตายมาหลายชั่วโมงแล้ว และตรงกระดูกที่ต้นคอครับที่ภาพเอ็กซเรย์เนี่ย พบว่ากระดูกต้นคอน่ะหัก แต่ว่าไม่มีบาดแผลจากภายนอกเลย คล้ายๆกับว่ากระดูกน่ะมันถูกทำให้หักจากภายในครับ เจ้าหน้าที่สองคนนี้จากรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเลย เพียงแค่ถามโมเดอร์ว่าเคยพบคดีการตายแบบนี้ในแฟ้ม X หรือเปล่า โมเดอร์เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเจอคดีลักษณะแบบนี้ในแฟ้ม X เลย ต่อจากนั้นโมเดอร์และสกาลี่ก็เดินออกมาข้างนอกโมเดอร์นี่ดีด้าใหญ่เลย เขาบอกว่าเขาเคยพบคดีแบบนี้ในแฟ้ม X แต่เขานี่ไม่ยอมบอกเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล เขาบอกว่าศพที่ตายในลักษณะแบบนี้ก็คือจะต้องโดนประจุไฟฟ้าเข้าไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยศพไม่มีทางที่จะอุ่นอยู่ได้เป็นเวลานานหรอก ส่วนคอที่หักอยู่แบบนี้ก็เคยมีระบุในแฟ้ม X เหมือนกัน สกาลี่ก็เลยถามโมเดอร์ว่าแล้วสาเหตุการตายที่แท้จริงมันคืออะไรล่ะโมเดอร์โมเดอร์ก็เลยตอบสกาลี่ว่ามันเกิดจากพลังจิต โอ้โห พอสกาลี่เธอได้ยินครับ เธอก็งงแล้วก็บอกกับโมเดอร์ว่าบ้าไปแล้วนะโมเดอร์ โมเดอร์ก็เลยบอกกับสกาลี่ว่าอืมแต่ที่แน่ๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยมาสนใจคดีแบบนี้ มันต้องมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอนล่ะสกาลี่ โมเดอร์เขาก็เลยชวนสกาลี่ออกทำคดี พร้อมกับโชว์ลายนิ้วมือของศพที่เขาแอบนำออกมาจากห้องชันสูตรศพเมื่อกี้ด้วย โอ้โห โมเดอร์ นายฉลาดมาก หลังจากนั้นครับโมเดอร์เขาก็เอาลายนิ้วมือไปเช็คในระบบฐานข้อมูลเขาก็พบว่าชายสองคนที่ตายไปแล้วเป็นสมาชิกของกลุ่มผู้ก่อการร้ายครับมีหนำซ้ำเมื่อโมเดอร์เดินทางไปยังที่เกิดเหตุและเขาได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของตู้ เอ ที เอ็ม ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่พบศพโมเดอร์เขาก็พบว่าชายสองคนนี้กำลังจับตัวผู้หญิงคนหนึ่งแต่ที่มันน่าสงสัยมากกว่านั้นก็คือบริเวณด้านหลังของภาพพบภาพใครบางคนกำลังติดตามคนร้ายแต่ภาพมันเบลอมันไม่ชัดมากๆโมเดอร์เลยสงสัยว่าคนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้ก็ได้ พอเช้าวันรุ่งขึ้นครับโมเดอร์และสกัลลี่ก็เดินทางมาหาผู้หญิงที่อยู่ในกล้องวงจรปิดผู้หญิงคนนี้ก็คือลอร่าผู้หญิงที่อยู่ตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับเธอบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยชายสองคนนี้เหมือนจะเข้ามาปล้นเธอครับแต่ก็ไม่ได้อะไรไปเธอก็เลยไม่ได้ใส่ใจเอาไปแจ้งความครับหลังจากนั้นชายสองคนนี้ไปไหนเธอก็ไม่รู้ด้วยครับโมเดอร์ก็เลยได้ทิ้งนามบัตรให้กับเธอครับบอกว่าถ้าเธอนึกอะไรได้ให้โทรศัพท์มาบอกเขาหลังจากนั้นครับโมเดอร์และสกาลี่ได้ออกมาจากบ้านของลอร่าโมเดอร์ก็ได้คุยกับสกาลี่ว่าผู้หญิงตัวแค่นี้ไม่น่าจะฆ่าผู้ชายสองคนที่ตัวใหญ่กว่ามากๆได้ต้องมีใครสักคนร่วมมือกับเธออย่างแน่นอนหรือไม่อย่างนั้นเธออาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างแต่ทว่าเธอไม่รู้ตัวก็ได้ทันใดนั้นเองครับรถของโมเดอร์ก็สตาร์ทขึ้นเองพร้อมกับพุ่งถอยหลังไปด้วยความเร็วสูงครับรถของโมเดอร์นี้ได้ประสานงานกับรถที่วิ่งผ่านเข้ามาที่สี่แยกเข้าอย่างจังครับโอ้โห เมื่อโมเดอร์ครับหันไปดูที่บ้านของลอร่าก็พบว่าลอร่านี่กำลังยืนดูรถของเขาอยู่ครับที่หน้าต่างบ้านของเธอแต่หลังจากนั้นครับพอโมเดอร์เอารถไปซ่อมที่อู่ช่างซ่อมรถกลับบอกว่ารถของเขานี่มันไม่มีความผิดปกติอะไรเลยมีเพียงแค่ไฟหน้ารถเท่านั้นที่มันกระพริบแบบไม่หยุดครับโมเดอร์ก็เลยคิดว่าต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างมาควบคุมสั่งการรถของเขาอย่างแน่นอน หลังจากนั้นครับทั้งโมเดอร์และสกัลลี่ก็สะกดรอยตามลอร่าก็พบว่าลอร่าและโฮเวิร์ดอดีตเจ้านายเก่าของเธอที่ฆ่าตัวตายไปแล้วครับทั้งคู่นี่ผูกพันกันมากๆลอร่าคิดว่าโฮเวิร์ดนี่เป็นพ่อจริงๆของเธอส่วนโฮเวิร์ดก็เคยมีลูกสาวครับแต่ทว่าตายไปตั้งแต่อายุสามขวบถ้าตอนนี้ลูกของเขายังมีชีวิตอยู่ครับก็จะอายุไล่เลี่ยกันกับลอร่าเลยแต่ที่มันน่าฉงนใจมากที่สุดก็คือขณะที่โมเดอร์ได้ล้างรูปของลอร่าขณะที่เขากำลังสะกดรอยตามดูพฤติกรรมอยู่ครับก็ปรากฏว่าโมเดอร์ได้พบเงาดำๆหลังลอร่าครับและเมื่อซูมภาพออกมาดูพวกเขาก็ได้พบกับโฮเวิร์ด หรือบางทีโฮเวิร์ดเขายังไม่ตาย ต่อจากนั้นครับโมเดอร์และสกัลลี่ก็ได้สืบหาข้อมูลว่าโฮเวิร์ดได้ตายไปจริงๆหรือเปล่าผลปรากฏว่าโฮเวิร์ดได้ตายไปจริงๆแล้วครับเพราะยังมีการเก็บเนื้อเยื่อของโฮเวิร์ดเอาไว้อ้าวแล้วในรูปล่ะ มันคือใคร ทางด้านของลอร่าครับเธอก็พยายามขอลาออกจากบริษัทหลายทีแต่เจ้านายคนใหม่ของเธอครับก็ไม่ยอมให้เธอลาออกเสียทีพร้อมทั้งข่มขู่และพยายามทำร้ายเธอครับแต่ก็เหมือนว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างคอยปกป้องลอร่าอยู่เสมอ และที่บ้านของเธอครับเธอก็มักจะหูแว่วได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของโฮเวิร์ด และภาพหลอนครับที่เธอเห็นเลือดของโฮเวิร์ดที่ไหลนองเต็มอ่างอาบน้ำจนวันหนึ่งครับเธอก็ทนการคุกคามของเจ้านายคนใหม่ของเธอไม่ไหวเธอก็เลยโทรศัพท์ไปหาโมเดอร์ครับเธอบอกว่าเธอมีความจริงที่จะเล่าให้โมเดอร์ฟังแล้ว และในคืนวันนั้นครับที่บ้านของลอร่ากริ่งที่บ้านของเธอก็ดังขึ้นลอร่านี่นึกว่าโมเดอร์ได้เดินทางมาหาเธอครับทันใดนั้นเองเมื่อเธอเปิดประตูคนร้ายได้เข้ามาในบ้านของเธอครับพวกมันพยายามที่จะฆ่าเธอแต่ที่ไหนได้ครับคนร้ายสองคนกลับโดนเล่นงานซะเองทั้งโดนผลักทั้งโดนบีบคอไฟฟ้าในบ้านช็อตระเบิดอย่างรุนแรงมีอะไรบางอย่างกำลังเล่นงานพวกคนร้ายอยู่ครับโมเดอร์วิ่งเข้ามาในบ้านของลอร่าเขาเห็นคนร้ายโดนจับห้อยอยู่กลางอากาศครับเมื่อทุกอย่างสงบลงโมเดอร์ก็ได้แต่คิดว่านี่อาจจะเป็นพลังจิตของลอร่าหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นวิญญาณของโฮเวิร์ดที่คอยปกป้องลอร่าที่เขารักเหมือนดั่งลูกหรือว่านี่มันจะเกี่ยวกับผีเหรอเพื่อนๆ หลังจากนั้นครับลอร่าก็ถูกพาตัวมาสอบสวนเธอก็ได้เล่าความจริงว่าโฮเวิร์ดกำลังกลุ้มใจหนักเรื่องปัญหาการเงินของบริษัทโฮเวิร์ดเป็นคนดีและรักพนักงานทุกคนมากๆและช่วงนั้นญาติของโฮเวิร์ดที่ตอนนี้กลายมาเป็นผู้บริหารของบริษัทคนใหม่ครับได้เอางานชิ้นหนึ่งมาให้โฮเวิร์ดทำครับซึ่งงานนี้มันมีค่าตอบแทนเป็นเงินมหาศาลด้วยซึ่งมันเป็นการสั่งอาวุธเข้ามาในประเทศอเมริกาครับโฮเวิร์ดนี่ก็จำใจรับทำงานนี้ครับแต่ที่ไหนได้อาวุธที่สั่งมามันถูกส่งไปให้กับผู้ก่อการร้ายครับและก็ถูกนำไปก่อเหตุวินาศภัยครับโฮเวิร์ดเนี่ยเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆเลยเพราะมีผู้บริสุทธิ์เนี่ยเสียชีวิตไปหลายสิบคนครับมีหนำซ้ำโฮเวิร์ดเนี่ยยังถูกจัดฉากฆาตกรรมให้เหมือนกับว่าเขานี่ฆ่าตัวตายไปด้วยครับจากฝีมือของญาติห่างๆของเขาคนนี้ล่ะครับ พอเช้าวันรุ่งขึ้นครับเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ และเจ้าหน้าที่หน่วยงานลับของรัฐบาลก็ได้เดินทางไปที่บริษัทของโฮเวิร์ดครับเพื่อหาหลักฐานการจัดหาอาวุธให้กับผู้ก่อการร้ายเจ้าหน้าที่ทุกคนครับต่างระดมกำลังค้นหาหลักฐานจนทั่วบริษัทแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับงานนี้ท่าทางทุกคนเนี่ยน่าจะคว้าน้ำเหลวเสียแล้วครับเจ้าหน้าที่ทุกคนนี่ก็ต่างท้อใจครับจำใจที่จะต้องถอนกำลังกลับไปแต่ทันใดนั้นเองครับที่ห้องทำงานของโฮเวิร์ดก็เกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติขึ้นเมื่อวิญญาณของโฮเวิร์ดเนี่ยอาฆาตอย่างหนักครับเล่นงานญาติของเขานี่อย่างไม่ปราณีแต่ด้วยคำขอร้องของลอร่าครับทุกอย่างก็สงบลงพร้อมทั้งที่ซ่อนหลักฐานทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยขึ้น และท้ายที่สุดของตอนนี้ครับลอร่าเธอได้ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นครับส่วนโมเดอร์กับสกาลี่ก็ยังคาใจอยู่ครับว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับวิญญาณหรือว่ามันเป็นพลังจิตของลอร่ากันแน่จบละครับ The X-Files อ๋อก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง The X-Files ตอนที่หกตอนที่ชื่อว่าจิตมรณะครับนานๆทีครับ The X-Files จะมีเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติแนววิญญาณแนวพลังจิตบ้างครับซึ่งหลายคนนี่อาจจะเข้าใจผิดนะครับว่า The X-Files นี่มันมีแต่เรื่องที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเพียงเท่านั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ The X-Files นี่โดยเฉพาะซีซั่นหนึ่งนี่มันรวมสารพัดคดีแปลกๆเลยครับส่วนตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรนั้นก็ขอให้คอยติดตามชมกันต่อไปและสุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวิ่ง